อืม ฮะ ก่อนล่ำผู้ใดเนาะมักสาวเสื้อแดง โอ้มักอีนางอ้วนนี่พอ เอ้ยสมับ หา
ว้าวซื่อๆเถอะแม่หนูก็หาเนื้อคู่มาโดนตั้งแต่ผัวกลับเมืองบ้านเก่าไปหลายปีแล้ว
แม่เห็นแล้ว อีหลา เบิ่งคักๆอยู่แขวสีวองวองดอกเด้อคำแม่นของเจ้า เสือลายสกอต พื้นขาว สกอตมันน่ะจะเป็นสีเป็นสีหยังกันแน่แต่ว่าขันแขววองวองแม่นของเจ้าโลด
บ่แม่
เออ
เนื้อคู่หนูแขวว่างมาติ
งเดี๋ยว แขววองทั้งหน้าอีหลาลองเกี่ยวเบิ่งเป็นเป็นตะไดบ่
เกี่ยวเบิ่งเนาะแม่เนาะล่องเบิ่งจักก่อนเนาะ
ลองเบิ่งดูลูก
จังสันล่ะหนูว่าเอ้ยเพิ่นเอามาว่าสิให้เล่นนางเอกสันเด้มาแลนน้ำเพิ่นซื้อดอกเพิ่นบ่ได้ตั้งใจเอามาดอกเล่นแกล้งน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเสียวเมื่อทรงขอนแก่นบ่ว่าไปดอกว่าสันดอกเจ้าไปไสกว่ากสิไปน้ำเจ้าตายไสกว่ากสิตายน้ำล่ำจักก่อนเนาะค่ะน้อยๆล่ำเกี่ยวผู้บ่าวก่อนบ่ทันได้ผัวจักเถื่อ อันนี้เด็กบ้า สีคอนคอนผู้บ่าวนี่เมื่อน้องภาษาเกียงอ้อยหอยอ้อยหอยอ้อยหอย โอ้ยเด้น้อเหลียวมานี่เนี่ยแขวว่างๆนั่น โอ้ยเด้น้อยังแต่เบาซ้ำหน่อยค้างบำแขวบ่มี ตู้เอ้ยตู้ขันหาผัวให้หนูแน่ ขันตู้หาบ่ได้สิข้าพอตู้ผู้หา เท่ากะสร้างข้างบัมกะเสียวไว้บ่แม่นเราสิมานำข่อยอีหลีบ่ โอ้ยเด้นอว่าสิขอนอนนำจูบเฉยข้างบัมบัมบัม แม่ หนูมักจังสี่ล่ะแม่ มักคนบ่มีแขวหนูมักมัก
เอาเอาตั้งแต่เท้าร้อยล่มสีวิไลตายนี่เพราะท่านเอาอีกจักเทื่อบ่โลก
แม่
เอาวางเว้นเมวานแมนมันอยู่บ่แมนบ่
พ่อนอยู่แม่เอ้ยคือว่าท่านพ่อแล้วว่าคืออีแมวกูว่าสิบอกมึงลงไปเอาเนื้อคู่อยู่ใสแล้วพ่อหนูเหรอนั่งแต่หลังเวทีว่าสัตว์คันหนูเห็นหนูสิไปเมียนอยู่ตัวแม่
ไอ้แมว
จ้า
เป็นหยังคือมักผู้เฒ่า
มักผู้เฒ่าตัวหลาเอาผู้นุ่มนั่นมันบอดีปันใดดอกเดียวแอลเอาโทรศัพท์เดี๋ยวแอลเอามอเตอร์ไซค์เลยได้ผัวผู้เฒ่าแม่ เอาผู้เฒ่าดีดีแม่จ๋ามันบ่เฮ็ดอีหยังให้หนูดอกลูบลูบค้ำค้ำหรอกกะจับจับบายบายอยู่หันละแม่มือนึงหนูเหลือใจหลายแม่ หนูเว้าหลายก็บ่อยากเว้าดอกโอ้ยจะแม่หนูนายหลายหนูนอนพลิกไปพลิกมาหนูเหลือใจหลายฟาดแม่นหัวนมอัดดังตายคลอ
ฆาตกรตัวนี้
ฆาตกรนั่นแล้วแต่ว่าอยู่เมืองไทยก็ได้อีกเด็กอยู่ในวงสองคน
โอ้
ซื้อบักไก่กับบักบัว
มาใส่เปลืองแท้
บักไก่นี่ผัวน้อยผู้ใหญ่ใหญ่ แต่ว่าบักบัวนี่ผัวน้อยจ้อยจ้อย
ผู้ใหญ่
แต่ว่านั่นบ่ผัวใหญ่นั่นน่ะ ว่าแต่เธอเอิญมันบัวพะนะมันน้อยหน่อยดิสัตว์ทีลีว่ะ
อีหยังสั้น
จักแล้วคิดเอาแต่ว่าผัวใหญ่ผัวอ้วนใหญ่ๆอีเม จังไหนบอกไก่นั่นแล้ว จังไหน เป่าลูกโบงเป่าเป่ามือละสองลูกสามลูกก็บอกขึ้นจากเถือ
เออ โอ้ย
จะว่ามันเป็นอีหยังดอก
ป่ามันโลด
หนูเลยมาสะดอกปลาแม่มันสองคนบัดหนูซิเมียนผู้ล่าสุดอยู่หูบอผู้ล่าสุดเป็นไผ
ไผ่โล
คือจังมันแอวดีดี
ไผ่ละพูละ
ปอฉลาดนี่แล้ว
วาย มึงให้มึงขึ้นรถมันน้ำกูเขาเขาตีมึงเดี๋ยวจะเฟี้ยงถ่ายสะจังหวะ <laughs>
แม่
ตัวตลกประจำคณะปอฉลาด
แม่ หนูไปเอาผัวประเทศนอกตอนหนูหลดนายไหลบอกฮาเนี่ยอยู่เม็กซิโก
เนี่ย เอาพวก เนี่ยเม็กซิโกมันอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
อืม โอ้ยเอาเม็กซิโกก็ตายอีกละยังวะอืม
เนี่ย ขวงผัวดิ
บ้านนี้เราไปอยู่เม็กซิกันอีกยังวะ
<laughs> เม็กซิกันเม็กซิกัน
เออเอออันใดมันก็โลกันกันคือกันนั่นละพี่
เกี่ยว ปากซิกแซกอยู่เลย
ให้หนูเว่าสะถอบ่ได้เรียนตลกหลายมือเนาะพาหนูไปวงจังซี่ล่ะหนูคิดหอดที่รักหนูตัว
เอออะฮะ
พ่อ
ฮะ
โอ้ยพี่
พ่อคนนี้
ย่าสิว่าได้ค่าตัวท่านอื่นพอพอ ว่ามาอยู่น้ำเพิ่นดุนว่าสิว่าเป็นเมียคนที่สามที่สี่เพิ่นเด้เพิ่นเอาแต่สุธมาสุนันท่าสุจิตามิตรผู้สวยๆแต่ว่าหนูสวยกว่าหมู่เด้เว้าซื่อๆแต่เออเพิ่นว่ากูสิเอามึงไปหยังแหละแมว กูสิเอามึงไปเฮ็ดปุ๋ยใส่ข้างผู้ที่เพิ่นว่าโอ้ยปาดว่าเพิ่นปลูกผู้จักเถื่อ แม่ พุ่นลาสาหนาแล้วว่ามึงจังเอาครอบกูซั่น
ปานปานปอสลาดฝันฝันหาอังคณาง
ฝันว่าจังได
ฝันว่าเอากันกับอังคนาง
ปล่อยตายมาทางว่าเถอะ
พี่น้องครับ อีนี่เรื่องจริงเนี่ยผมฝันว่าเอากับอังคนางกันยังวะ
แต่มันก็ฝันอยู่ฝันกินเนาะนอนนอ
อัน คำคำแรกผมว่านางเอ้ยอายนี่ซาดนี่อายบ่ได้เป็นผัวตัวดอกเกิดสนาเขาจึงเป็นผัวเมียกันนอน เตือนเศร้ามาอีมาขายเหล็ก พอซอยหนูแน่ซอยหนูแน่อีหยังหรอมาซื้อเหล็กกับหนูแน่สันแต่พอสิซื้อจังไดดอก เอ้ยคันพอพอซื้อนี่พอสิซื้อสี่หาสี่เด้อ หาสี่สี่หาพอว่าเป็นอย่างพอจะสิซื้อตัวนั้นเดี๋ยวฝันว่าได้นอนน้ำมันขนั่งเลขน้องเลขอายกันสี่กับห้ามันออกสี่หาอีหลีได้ผมได้ถือสองใบคุณเด้อจะมันดีใจว่าฝันอีกว่ามาแรงเหรอ
โอ้ย
ฝันอยู่ฝันกินเอา
ข่อยกันมาแม่นได้แสนสองแสนหามึงเอ้ยได้สองใบ
ได้สองใบ
<laughs> ฝันอยู่ฝันกินสมน้ำหนามันเนี่ยมันขาดทุนนั่นสี่ละ
สามสามพันแปดกว่าบาท
คุณนึกว่าเป็นสามแสนนะ
แต่ว่าบกุ้มแต่ว่าบกุ้มดอกวะซื้อเหมือนหลายกว่านั้น <laughs> เอา
ค่ะ อันนี้คือ
นิทานกอมซื้อดอก
คือส่วนหนึ่งของอทีมงาน อีหลาแม่มันบอกว่าแม่ให้หนูออกไปจักหน่อยได้บ่ว่าสัน หนูไม่ได้ออกจากเทือมิ่งแต่ให้หนูตะเก็บของอ่ะ